นะครับมาดูเหตุบ้านการเมืองกันบ้างดีกว่าที่ประสบปัญหากันตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะแถวแถวชานเมืองกรุงเทพเนาะ
ปัญหาเยอะมากเลยนะ ปัญหาเยอะมากเลยนะเอาจริงๆพูดถึงสถานการณ์บ้านเราในช่วงเวลานี้นะฮะไม่ว่าจะโควิดไม่ว่าจะเป็นเนี่ยแหละฮะ เศรษฐกิจก็ผลกระทบจากโควิดอยู่แล้วแล้วล่าสุดน้ำท่วมอีกนะฮะน้ำท่วมก็ยังท่วมในหลายพื้นที่
ใช่ น้ำหนุนท่วมอีกนะฮะ
แต่ล่าสุดเป็นน้ำหนุนนะฮะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่หลายพื้นที่ประสบมากโดยเฉพาะคนนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการกรุงเทพนะฮะต้องบอกว่าช่วงวันถึง2วันที่ผ่านมาเนี่ยประสบปัญหากันเยอะคือน้ำทะเลหนุนสูงก็เลยทำให้น้ำไหลทะลักเข้าพื้นที่ริมแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นนท์ใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนี้บนถนนเลยนะฮะสภาพอย่างที่เห็นเราเห็นคลิปนี้อยู่เหมือนกันอ๋ออันนี้สมุทรปราการเหรอฮะ
อันนี้เห็นอยู่เป็นสมุทรปราการอันนี้
อ๋ออันนั้นเหตุการณ์ที่สมุทรปราการดูดิมอเตอร์ไซค์จะรอดยังไงอ๋ออันนี้นนทบุรี น้ำก็ไหลเข้ามาตามถนนหนทางอันนี้ที่วัดเนี่ยเราแบบเหมือนเขาอ่ะมีพนังกั้นน้ำเหมือนเขาทำถุงทรายไว้แล้วอยู่ๆก็แบบเขาก็เล่นกันอยู่ปกติแล้วถุงทรายก็แบบ เอาไม่อยู่อ่ะน้ำก็ทะลักมาอย่างนี้เลยนะฮะ ลุ้นมากอะเด็กว่าเด็กจะหนีทันไหมหรือแบบมันจะทำให้เด็กล้มได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าคลิปนี้ฉันดูอยู่ฉันก็ลุ้นตามนะฮะ
คือแบบ
สุดท้ายก็คือพระสงฆ์องค์เจ้าอะไรทั้งหลายชาวบ้านเนี่ยฮะก็ช่วยกันเอาถุงทรายไปดันน้ำให้อยู่ว่าจะทำได้ไหมอย่างเงี้ยอันนี้เป็นคลิปที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันนะฮะ ซึ่งนักแสดงสาวของเราอีกหนึ่งคนนะฮะน้องมิว ลักษณ์นาราคุณหน้าคุณตากันเป็นอย่างดีนะฮะก่อนหน้านี้หลายเรื่องเลยที่น้องมิวแสดงนำนะฮะต้องบอกว่าบ้านของมิวเนี่ยอยู่ในเขตบางกระเจ้านะฮะซึ่งก็ถูกน้ำท่วม ด้วยสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงด้วยนะฮะโดยมิวก็ได้โพสต์ภาพตัวเองนี่แหละฮะนั่งอยู่บนเก้าอี้นั่งอย่างนี้เลยเป็นภาพอย่างนี้เลยคือท่ามกลางน้ำท่วมในซอยในบ้านนี่แหละฮะและข้างๆก็มีถังขยะซึ่งถังขยะเนี่ยระบุไว้ว่าอบต.บางกระเจ้านะฮะลอยน้ำอยู่ ซึ่งมิวเขาเขียนข้อความบอกว่าสภาพบ้านน้ำท่วมค่ะพศ
สภาพ
นะฮะ นอกจากนี้นะฮะมิวก็ยังได้โพสต์ใน IG Story ของตัวเองนะฮะให้เห็นภาพบรรยากาศน้ำท่วมขังทั้งซอยเลยนะคืออย่างนี้เลยอันเนี้ยขังนะคุณเต้ย คือน้ำนิ่งนึกว่าคลองใช่ไหมฮะแต่ไม่ใช่อัน่นี้คือถนนในซอยนะฮะ
นิ่งไม่ใช
อันนี้ถ้าเอาเรือมาลงก็ปกติเลยนะสัญจรได้เลยนะฮะซึ่งมิวก็บอกสภาพนะฮะก็เห็นกันซึ่งหลายคนเห็นแล้วก็ตกอกตกใจก็เป็นกำลัง
สภาพ